วัสดีครับมาพบกันกับ Thasith Channel นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Mini World Block R นะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราอยู่ใน map เปิดใหม่นะครับ ก็คือ map นี้ map ที่เขาเขียนว่าเปิดใหม่แบบนี้งั้นเราก็ เกะกะมากเลยเนี่ยเกะกะเกะกะเกะกะลบไปเลย นี่ไง คือว่าทุกคนรู้ไหมมันเกะกะเงี้ยทำไว้ทำไมอ่ะ เราก็ขอลบหน่อยละกันนะคุณเจ้าของห้าง แต่เราก็เป็นเจ้าของห้องนี่ แล้วก็โหลดมานี่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะ โอเคไปเริ่ม ไม่ได้เล่นเกม Mini World มานานหรือ ทำไมไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว thank you โอเค ได้46 47 48โอเคแล้วก็มาลบเพชรตรงนี้หน่อยนิดนึงละกันขอบคุณนะ thank you thank you thank you เอ้ย thank you ไม่ได้ลบตรงนี้ ลบตรงนี้ ใช่สิ ทุกคนเราไม่ใช่ทำไมเราไม่ใช้อย่างเงี้ย ดี เนี่ยมันก็เป็นดินแบบนี้นะมันก็เขียนว่า เปิดใหม่เนี่ยมันเป็นดินอย่างเงี้ยแล้วมันก็เขียนว่าเปิดใหม่ ตรงนี้ลบออกเหมือนกันนะจ๊ะนี่แหละ ทุกคนแต่วันนี้เรานะครับจะมาทางบ้านที่ใหญ่อลังการที่สุด แล้วอะไรเนี่ย YouTube เราพูด YouTube เราว่าไม่อลังการเท่านั้นหรอกเราจะแค่จะทำเป็นไม้ป๊อปล่า มันใช่ไม้ป๊อปล่าไหมเนี่ยหรือว่าอะไรเห็นไม้ป๊อปป๊อปบ้าอะไรกันไม่รู้ ป๊อปบ้า เดี๋ยวเราไปทำบ้านกันก่อนแต่ตอนนี้ไม่ต้องมาทำแบบนี้เรามาสร้างบ้านกันก่อนโดยใช้เครื่องแท็กเตอร์นี่ กดบล็อกตกแต่ง เลื่อนลงมานี่ไงเจอแล้วแผ่นไม้ป๊อปล่า แผ่นไม้ป๊อปล่าอะไรกันไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอาประมาณเท่านี้ก็ความยาวส่วน ตรงนี้เราก็จะปึ๊บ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 แบบนี้ ปึ๊บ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 ไอ้ อะไรเนี่ย ตกหลุมอีก1 2 3 4 5 6 7แล้วว่าบินน่าจะดีกว่านะทำไมเราไม่บินล่ะ เดี๋ยวมาตรงนี้ตรงนี้ ต่อไปเราก็ เราทำแนวไงเราลืมแล้ว อ๋อตรงนี้ไงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เดิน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 โอเค เดี๋ยวนี้ส่วนตรงนี้ลบออกไปให้หมดเบะ เบะเอ้ยไม่ได้ไปลบตรงนี้เบะ เบะ เออตรงมันเราไปทำอะไรตรงนู้นล่ะ ไปต่อไป ตึ๊บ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 อ่ะทำไปตัว L ตอนนี้เราได้ตัว L มายังได้มาแล้วแต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำแบบนี้ ลองลบอีกแล้ว เราต้องทำตัว L ปึ๊บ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 อย่างนี้ ขอสั้นๆหน่อยดีโอเคดีมากอ้าวอะไรเนี่ย เย่ เอาเดี๋ยวนี้ต้องมาลบตรงนี้อีกแล้วปึ๊บ thank you thank you มากเลย thank you ที่มาทำให้ฉันต้องลำบากมากมากเลย โอเคเราก็ ปึ๊บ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  ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวไม่ใช่ไหมเนี่ย โอเคอย่างนี้ ก็ปึ๊บอย่างนี้ น่ากลัวมากเลยนะนี่เนี่ยให้ เกลียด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 จุดๆเกลียดเกลียดเกลียดมากมากเดี๋ยวฉันไม่รักเลย ทุกคนเราแบบไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้เลยอะแต่มันก็เป็นไปแล้วมันก็เป็นไปแล้วก็คือก็เป็นไปแล้วนะ ต่อไปทุกคนเราจะวางเสาประมาณ4เสาพอ4เสา1 2 3 4เอ้ย1 2 3 4อย่างนี้เนาะพอเนี้ยอ้าวไม่ได้ นี่มันลบ โอเค1 2 3 4 1 2 3 4โอเค วางเท่านี้ ตรงนี้ก็1 2 3 4เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินเอ้ยแบบนี้ แล้วก็มาวางตรงนี้1 2 3 4เอ้ยเยอะเกินเยอะเยอะเยอะ แบบ1 1 2เฮ้ยเฮ้ย1 2 3 4มันดูแบบ มันแบบมัน คือว่ามันตอนนี้มันมืดมากเลย เราไม่ได้บอกงั้นหรอกนอนก่อนละกัน โอ้เสียงเพลง เปลี่ยนเพลงซะงั้น ขอเตียงหรูหราหน่อยละกันเราเป็นแนวหรูหราเปียกนอน ขาฟี่ แต่ ข้ามวันต่อไป เราออก ทำไมเราใช้เนี่ย ทำไมเราไม่ใช้ไอ้เจ้านี่ล่ะไอ้เจ้านี่อ่ะไอ้เจ้านี่อ่ะฮะทำไมไม่ใช้กิกะเบะ จุด แคมต่อ thank you 1 2 3 4มันยาวเท่านี้โอเคยาวเท่ากัน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นแบบนี้โอเค ส่วนตรงนี้เราก็จะมาไว้แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เพิ่มเสาตรงนี้นิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่าเกะกะ monster อ่ะอย่า จุดพลุนี้หน่อยละกันทำให้ monster หายไหมอะพลุเนี้ย พลุล่ามอนอ๋อ monster หายแน่ เอ้ย ดีไง monster หาย ตบมือ Oh my god ทำไม monster หายเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อผู้ล่ามอน มันก็ล่ามอน monster หายด้วย คราวหลังแปะไฟด้วยนะครับ monster จะได้ไม่เกิด จุดเยอะๆเลยฉันชอบจุดๆๆๆๆ แล้วเราปรับไปตอนกลางคืนนะอ่ะ ปึ๊บอ่ะกลางคืนมากๆเราลองปรับอ่ะ แล้วเราก็สร้าง1 2 3 4อ่ะ ดูดิ monster มอนจะเกิดไหมมอน ลองดูดิมอนจะเกิดไหม1 2 3 4ขอรถแท็กเตอร์หน่อยละกันนะครับเอ้ยทำไมไม่หยิบแล้ว ลึกโอเค thank you แล้วตรงนี้เราก็เติมเหมือนเดิมสิ่งที่เติมบล็อกตกแต่งแม่นไม้ป๊อปล่าแล้วก็ปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องทำเพดานมันคือเพดาน มันไม่ใช่เพดูน เดี๋ยว monster เกิดไหม monster ไม่เกิดด้วย เดี๋ยวมันก็จะเกิด ใช่ไหมมันจะเกิดไหม อันนี้เราทดสอบ ระหว่างการวางเพดาน เอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้อีก มันต้องเว้นไว้อีกหนึ่งบล็อกอ่ะตรงนี้ทุบออกไปเลยเนาะ ตรงนี้ทุบออกไปเลย1 2 3 4อ่ะ พอดี ตรงนี้ก็ ทุบออกไปเลย อ่ะ ทุบ ออก ไปเลยแล้วก็มาวางแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บเราต้องความไปเปลี่ยนแนวใหม่แล้วเนี่ยแนว คือว่าตรงนี้นะ เอา monster เกิดไหม อุ้ย monster ไม่เกิดด้วยอ่ะ เออจุดพลุคนละพลุ อันนี้ไง monster เกิด monster เกิด อ๋อจุดอีกที monster เกิดโอ้ไม่อยากจะเชื่อ จุดอีกทีลองจุด จุด ไม่ได้ต้องจุดตอนนี้จุด จุดอ้าวนี่มันจะว่างจุด ตอนนี้จะว่างตอนนี้มืดหรือจะว่างเนี่ย อ่ะจุดอีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวก็จุด จุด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 แล้วก็จุดอ่ะจุดจุดไปเยอะๆมันชอบไม่เกิดอ่ะ แต่ไม่ต้องเรื่องมากกับคุณ monster แล้ว ฉันมาทำตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เราก็ขอปรับแบบนี้ปึ๊บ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  เยอะๆเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ว่าแบบนี้แหละ อ่ะ ตรงนี้ทุบออกไม่ต้องมายุ่ง ตรงนี้ด้วยฮะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ โอเค เราวางผิด เราต้องวางอย่างนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่างเงี้ยแหละ เราก็ได้ทรงรูปของบ้านแบบนี้มาแล้วนะครับ เราก่อนอื่นเราทุบตรงนี้ออกเลยเพื่อเป็นการวางประตู จุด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 เพลงกลางวันกลางคืนก่อน ตรงนี้เราขอลบหน่อยนะ Thank you ขอลบขอลบขอลบ อันนี้ปึ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ก็ ถ้าเรานะระวังลวดได้เลย ถ้าเป็นแบบเติมนะระวังลวดได้เลยแหละ แต่ถ้าเป็นลบเราระวังลวดไม่ได้อีก มันจะเห็นข้างนอกไง เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ไปแบบนี้ปึ๊บ นึกว่า monster เกิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแบบนี้ แล้วก็แบบนี้เราจะให้มันเป็นเส้นตรง แบบนี้ แล้วก็แบบนี้แบบนี้ โอเคเรียบร้อย แล้วก็บล็อกตกแต่งกดตรงนี้แผะอย่างนี้แบบนี้ เอาให้มันเยอะๆคุณบัวคุณบัวคุณบัวช่วยหลบหน่อย คุณบัวคุณบัวคุณช่วยหลบ ไปหน่อยนะ ฉันเกลียดคุณวัวมากเลย ฉันไม่เกลียดหรอกเบะ แต่ฉันก็แค่อ้ายอุ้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 ย อุ้ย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 ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา เอ้ย เกือบตาย ไอ้เจ้าบ้าไอ้เจ้าแท็กเตอร์บ้าเด็กฉันเกลียดนายเลยฉันเกลียดสุดๆ ดูดิ เนี่ยแท็กเตอร์อ่ะ มันทำบ้านเราเละหมดเลย เมื่อกี้ไม่ได้กดรัวๆด้วย ฉันเกลียดนายแบบ เฮ้ยบ้านพังหมดเลย ต่อบล็อกเองก็ได้แต่ต้องเสียเวลาอีกโอ้ย มาต่อบล็อกกัน ต่อบล็อกแห่งความเสียเวลาอะก็ได้เนี่ยมันก็หายไปเนี่ยทำไม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้ภูมิใจหน่อยอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็วางกระจก เป็นกระจกใส อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปอยู่ตรงนู้น ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย อ่ะมาใช้ไป อย่างเงี้ยแหละ คนยังชั่วล่าทำไมเราไม่ใช้นี่ล่ะ เรามีทำไมไม่ใช้ บล็อกตกแต่ง กระจกสีขาวเจอแล้ว อ่ะ ฝนตกอีกเอ้ย ไม่ต้องไปยุ่งกับฝนหรอกไป สร้างต่อแล้วใครบอกให้กดแบบนี้ อ่ะ วางกระจกแบบนี้ วางอีกเป็นแบบนี้ วางกระจก วางกระจก แล้วก็วางแบบนี้ ส่วนที่เหลือตรงนี้เราก็ วางแบบนี้ แบบนี้ คุณบัวลงไปหน่อยคุณบัว แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็โอ้โหฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตา โอ้ my god ฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดปฏิสนธิอย่างนี้อีกแล้วเหรอ แต่ตอนนี้ขอหยุดฝนก่อน เกลียดมากเลยอ่ะมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เขาเคยเป็นปัญหาแบบผมไหมเนี่ย หยุดตก เบื่อ เบื่อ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  อย่าไปชกมวยกันนะอยากชกมวยกันเหรอ คนละชก เราต้องมานั่งเก็บอย่างนี้แล้วมันก็มาพังแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ เกลียดสุดๆเด็ก ไอ้ ไปลบบ้านทิ้งทำไมเรา อะไรก็ไม่รู้อีเจ้า กระจกบึ้เอ้ยไอ้เจ้าแคคเกอร์บ้า เปอไปแท็กเตอร์มันคือมันเรียกว่าอะไรนะ คือแก้ไขภูมิประเทศแบบเดี๋ยว มันไม่ดี ไม่ต้องไปเรียกแบบคนอื่นเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะ เดี๋ยวไม่ เจ้าเครื่องขายภูมิประเทศแบบเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคได้แล้ว ได้มาเป็นแบบนี้โอเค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 ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ยแบบนี้นะทุกคนเราก็จะได้บ้านแบบนี้มาแล้วเดี๋ยวเราวางกระจก อีกแป๊บหนึ่ง เอาแบบเป็นแนวแบบ ไหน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 เอาเป็นแนวแบบนี้นี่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 ดีกว่า ประตูไม้แบบนี้แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็วางแบบนี้แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ตรงนี้เราวางเป็นสแลบดีปะ เอาวางเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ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  ส่วนตรงนี้ก็วางแผ่นไม้แบบนี้ดีไหมไม่เอา เอากระจก โอเค จากนั้นเรานะครับโอ้เราก็ได้บ้านแบบนี้มาแล้วนี่มันก็สวยนะ แต่ว่าเรายังไม่ตกแต่งงั้นคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่เท่านี้ครับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายมาเจอกันใน EP 2 นะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งบ้านแล้วก็สร้างชั้น 2 เองนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆๆขอบคุณที่ตามรับชมครับบ๊ายบาย